อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เรามาทำเมนูอาหารไทยกันครับที่ทุกคนก็ต้องรู้จักครับกับเมนูนี้เลยครับหลนกะปิหมูสับขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวผักกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราหั่นพริกชี้ฟ้าครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาซอยหอมแดงครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวหลนกันเลยครับเริ่มจากใส่กะทิลงไปครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรารอให้กะทิของเราเดือดครับ ตอนนี้กะทิของผมเริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวเรามาใส่หมูสับกันเลยครับ ยีหมูของเราให้แตกครับ ใส่กะปิลงไปครับ กุ้งแห้งโขกครับ น้ำมะขามครับ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปครับ ใส่หอมแดงซอยลงไปครับ ตอนนี้หลนของผมเริ่มจะใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราใส่พริกขี้หนูครับแล้วก็ใบมะกรูดลงไปครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวเราจัดจานกันครับใส่หลนของเราลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจัดผักกันครับ จะเป็นผักดิบหรือว่าผักต้มก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูหลนกะปิหมูสับครับลองไปทำกันดูนะครับเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับมา
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ